Nike เปิดตัวรองเท้ารุ่น Cristiano Ronaldo ลุยเวิลด์คัพ 2022 Nike แบรนด์กีฬาระดับโลกเปิดตัว Nike Zoom Mercurial World Cup 2022 รุ่นพิเศษของ Cristiano Ronaldo ครับ โดยกัปตันทีมชาติโปรตุเกสจะใส่รองเท้ารุ่นนี้ตลอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกครับ แรงบันดาลใจของรองเท้ารุ่นนี้ครับ ไปดูที่ลายของรองเท้าครับ แรงบันดาลใจมาจากกระเบื้องของทีมชาติโปรตุเกสครับ เวลานี้เรียกว่า Azulejo ครับ เป็นแบบเฉพาะที่ยกย่องวัฒนธรรมการออกแบบของโปรตุเกสครับ โดยรองเท้ารุ่นนี้ครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร ตามแบบฉบับของ Cristiano Ronaldo ถ้าคุณสังเกตดีๆ Ronaldo ใส่เล่นกับแมนยูไปบางนัดเลยนะสำหรับรองเท้ารุ่นนี้ โดย Cristiano Ronaldo จะใส่รองเท้าเจ้าตัวนี้ลงเล่นใน World Cup 2022 ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ครับสาวก Cristiano Ronaldo ห้ามพลาด หรือว่าใครที่อยากได้รองเท้ารุ่นนี้ ที่อาลีช็อปมีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ารองเท้ารุ่นนี้สวยมากเลยนะ ตรงที่ลายรองเท้าอ่ะดูแบบโดดเด่นมาก นี่คือรองเท้าทั้งหมดของ Cristiano Ronaldo ตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปัจจุบัน 2022 ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ